wake till the sunrise, we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run off. we hook up in my car drive it so far play your guitar you would show me your world let down our guard Think with our hearts, stare at the stars. We were never apart, drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. I took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. Now I remember everything And how careless we could be And how careless we could be ก็การสวัสดีเพื่อนๆนะครับอยู่พวกเรานะครับกวลาาวเบลส์ซิ่งนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเจ้า X Max คันสีส้มคันนี้นงครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาเจ้าของกันก่อนอาเชิญครับผมสวัสดีครับน้องจูน X Max คันนี้เป็นปีอะไรจําได้ไหมปีสองพันสเ้องนประมาณ2ปีที่แล้วนะครับเดิมๆเป็นสีอะไรเดิมๆเป็นสีกรมครับสีกรมชุดสีนี้ทําไปเท่าไหร่ครับชุดสีสามพันห้าสามพันห้าก็คือเราเอาไปทําหรือเอาไปซับเอาไปทํา เอาไปทําเลยมีชื่อร้านไหมอยู่ที่หนองอ้อครับหนองอ้อร้าท็อปครับอ๋อราชบุรีใช่ไหมยที่โพธารามครับอ๋อโพธารามโอเคนะครับอาชุดสีนะสามพันห้าครับอันนี้มันจะออกแนวแบบสีสีนี้สีส้มออนิวครับส้มออนิวเลยใช่ไหมใช่โคตรสวยนะออกประกายคือออกเม็ดๆด้วยเป็นเม็ดๆใช่ไหมครับครับอ่าโอเคตามสเต็ปแรกเราก็ต้องมาเริ่มจากบริเวณที่เป็นข้างหน้าก่อนชัดๆเลยก็คือปั๊มบนปั๊มบนแอมโบรครับทานดำ เบมโบฐานดํานะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ยโคหนึ่งหนึ่งหมื่นครับคู่ละหมื่นใช่ครับพร้อมชุดแต่งทั้งหมดนี้ด้วยไหมใช่ก็คือมามาเสร็จหมดเลยเนี่ยใช่ครับหมื่นหนึ่งราคาถือว่าไม่แรงนะแล้วใช้งานเป็นไงบ้างก็นุ่มดีครับโอเคนะครับกับกับปั๊มเก่านี่แตกต่างกันเยอะไหมนิ่มนิ่มกว่าเยอะใช่ไหมแตกต่างเยอะไล่ยากไหมตอนเรามาทีแรกก็ไม่ยากครับไม่ยากโอเคนะครับต่อมาก็จะเห็นเป็นพวกไล่น็อตนะอันนี้นี่นี่ให้ดูตรงนี้ อ่อันนี้เป็นกิฟต์ล็อกนะครับต่เป็นตัวแต่งใช่ตัวนี้เท่าไหร่ก็คือมันมาเป็นชุดมาเป็นชุดพร้อมน็อตทั้งคันเลยครับครับผม8,5ดแปดพันห้าก็คือไล่น็อตระคุมทั้งคันเลยใช่ครับแปดพันห้าโอ้ก็คือเราไม่ได้ซื้อแยกมาใช่ไหมครับซื้อมาทีเดียวนะก็อันนี้ก็เป็นกระจกลบจ่าตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยหกร้อยครับอันนี้มองเห็นไหมมองเห็นเอาไว้เอาไว้ลบจ่าอย่างเดียวใช่ไหมครับอ่าโอเคครับต่อมาก็เป็นชิหน้าอันนี้ เป็นของเอ่อเป็นทรงมาล็อซี่ใช่ไหมใช่ตัวนี้สามร้อยครับตัวนี้สามร้อยอ๋อ,อ,อก็คือมันไม่ใช่มาล็อซี่แท้ม,มาล็อซี่แท้แต่มันเป็นทรงมาลา็อซี่เฉยอ่าโอเคนะครับอันนี้โฆษณาให้หน่อยนะครับช่างทูนช่วงล่างซิ่งอันนี้เ,เป็นเป็นเป็นพ่อเราช <laughs> ใช่ไหมใช่เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับในการแต่งต้องออกสื่อหน่อยนะโอเคนะครับอ่ะต่อมาเราไล่ลงมาด้านล่างเลยนะครับก็ชุดชุดเฟรมดําก็ยังเป็นชุดเดิมนะไม่ได้มีคาร์บอนใช่ไหมใช่ช่วงหน้านี้หลดเท่าไหร่ครับ ช่วงหน้าสองนิ้วครึ่งครับสองนิ้วครึ่งเออเวลาตกหลุมกระแทกไหมก็นิดนึงครับก็มีก็มีก็มีบ้างนิดนึงบางจังหวะใช่ไหมครับแต่ก็ถือว่ามันไม่ได้แข็งมากไม่แข็งมากโอเคครับอันนี้ในบรรดาที่ผมรีวิวมาเนี่ยคันนี้จะแปลกสุดก็งที่ว่าจานเปลี่ยนมาแล้วจานอาสามครับเป็นจานอาสามใช่อันนี้ซื้อมือหนึ่งเลยไหมก็สามพันครับสามพันมือหนึ่งโอ้โหนะของแท้แน่นอนนะครับอาสามพอเปลี่ยนมาให้ความรู้สึกไงหนึบไหม ก็เบรกดีเบรกดีกว่าเดิมนะก็คือหน้าที่การจับมันกว้างขึ้นนะโอเคต่อมาก็เป็นชุดปั๊มปั๊มหน้าหลังครับพร้อมสายทั้งชุดเลยหมื่นแปดห้าร้อยครับคือพร้อมสายชุดนี้ด้วยใช่ครับหมื่นแปดห้าร้อยใช่ชุดแต่งมางงี้หมดเลยใช่ไหมครับครับอันนี้ไม่รวมขาใช่ไหมก็รวมครับอ๋อก็คือชุดแต่งเนี่ยหมื่นแปดห้าร้อยเนี่ยรวมขามาด้วยรวมหมดเลยพวกชุดน็อตนี่ไม่เกี่ยวก็คือชุดน็อตนี่รวมในแปดพันนั่นเลยใช่ อ่าโอเคนะครับแต่ดูมันเต็มเต็มนี่นะเป็นล้อเออดูมันเท่ดิแน่นๆเป็นล้อเดิมใช่ไหมตัดการทําสีครับล้อเดิมตัดก้านทําสีชุดนี้ทําไปเท่าไหร่ครับสามพันห้าแต่งานเนียนมากเลยนะเพราะว่าเคาลบลบลบอ่าเขาเรียกอะไรหลังเป่าใช่ไหมตรงเนี้ยลบเนียนเออลบเนียนเลยนะก็ล้อก้านอันนี้ใช้มามีปัญหาไหมล้อแก่งล้ออะไรมีไหมไม่มีเลยครับก็คือเขาทํามาดีทำอ่าโอเค อันี้จุ๊บแต่งจุ๊บแต่งตัวนี้มันเท่มากเลยเท่าไหร่ครับเนี่ยชุดเนี้ยอ่าโคหนึ่งพันสองครับหน้าหลังเนี่ยครับใช่โอ้โหตัวเล็กๆแต่ราคาไม่เบาเหมือนกันนะโอเคครับอันนี้เมื่อกี้ฟังหนูลืมรีวิวอ่าอันนี้เป็นน็อตเพาของนาคมใช่ครับอันนี้รวมหรืชุดแต่พันไหมก็ไม่รวมแยกอันนี้มาหกร้อยครับหกร้อยโอ้ก็คือเพาอย่างเดียวเนี่ยนะพร้อมน็อตมันด้วยใช่บหกร้อยนะครับโอ้โหนี่คือแทบทุกจุดเนี่ยไ่น็อตหมดเลยนะ อันนี้ที่เห็นโอเคต่อมาที่ชัดๆเลยก็เป็นพักเท้าอันนี้คือสับซื้อหรือว่าไปทําเองก็คือน้าเขาไปทํามาให้ครับไปจออก็คือทํากันเองว่างั้นเหอะนะโอเคนะครับเอาเป็นแนวทางเพื่อนๆนะไวไล่เบาสวยดีนะครับใช่เออโอเคนี้ชิดแข็งเลยเด่นๆนะครับผมอยากนําเสนอตัวนี้มากอันนี้เป็นตัวปิดใบพัดตัวนี้น้องจูนได้มาเท่าไหร่ครับพันเก้าครับพันเก้า แล้วคือมันปิดสนิทหมดเลยนะไม่ต้องกลัวน้ําเข้าใช่ไหมครับก็มีกองใส่กองได้ด้วยใส่กองได้ด้วยก็คือถ้าเราใส่กองเราสามารถเปิดตัวนี้ได้ใช่ไหมเออคือมันมีมันมีช่องเข้าไหมครับน้องจูนเปิดเข้าล่างครับอ๋อโดนลมเข้าข้างล่างอ๋อมันมีช่องอยู่ใช่ไหมใช่ครับโอเคนะครับเอาไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะแต่ราคาก็สมเหตุสมผลอยู่ดูแข็งแรงดีโอเคตัวแข็งตัวแข็งนี่ทําเองหรือไปซับแข็งเอาไปซื้อคาดมาซับ เท่าไรนะสามพันห้าสามพันห้าครับเออแต่อย่างงี้ก็ดีนะครับมันเงาเงามันดูแลง่ายดีนะมันมีปัดเงาตามเส้นมาโอเคจะสวยนะครับสามพันห้าซื้อขาดนะไม่ใช่ราคาสับนะครับเพื่อนเื่อนลูกปืนมีกิ๊บล็อกอะไรมาให้เลยครับอ๋อก็คือข้างในเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยใช่เอามาใส่ได้เลยอ๋อก็คือทองของเก่าเก็บได้เลยนะครับก่าอันี้มาใส่ได้เลยคือของข้างในพร้อมหมดเลยนี่ก็ทําการไล่น็อตเก็บงาน รถดูสะอาดดิอ้าวโอเคต่อมาเป็นสายดักไอแล้วกันนะผมไม่รู้เรียกอะไรแต่เรียกสายดักไอแล้วกนะัน2ตัวอันนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยชุดนี้1200พันสองพันสองมาคู่กันเลยไหมครับหรือว่าแยกเส้นมาคู่เลยมาคู่กันเลยนะครับมาถึงก็ใส่ได้เลยใส่ย,ยากไหมตรงนี้ไม่ยากนะใส่ง่ายๆนะอ๋อนี้ก็ทําเก็บเข้าไปข้างในระบายได้จริงไหมครับอันเนี้ยระบายได้จริงครับอ๋อก็คือมีรูไปยังข้างในนู้นเลยใช่ไหมครับโอเคนี้นี่นีนีเห็นอะไรไหมเอ้ แอบดูสดนะคันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเรื่องเครื่องกันตอนท้ายคลิปนะครับโอเคต่อวานะครับก็เป็นโชคแกซี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตอนนี้กําลังมาเลยกระแสตัวนี้น้องจูนได้มาเท่าไหร่เอยสี 4, <800. S 1> 4, ่พันแปดอสี่พันแปดฟิลเป็นไงบ้างฟิลก็นุบเบียบนึบอ่าน,นิ่มไหมนิ่มไหมก็คือไม่นิ่มมากครับแต่คือตัวนี้มันปรับหรี่บาได้ใช่ไหมไหนี่ยปรับตรงนี้ใช่ไหมครับ ออเป็นสปริงดําอันนี้คือเน้นแบบโทนดุดุนะดำดำหมดเลยไม่เน้นสว่างล้อก็เป็นแบบอ่าเทาๆดุดุไปคือตอนทำามาที่แรกเป็นสีนี้ไหมล้อล้อที่แรกป็สีน้าเงินอ่าแล้วทำไมถูกเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็ไม่ถูกใจไม่ถูกใจโอเคอ่าเดี๋ยวผมเกือบข้ามไปนี้ยางตัวนี้นะครับเป็นของอะไรเอ่ยแบล็คแลคครับแบ็คแลคหน้าหลังห้าพันครับห้าพันใช้เป็นไงบ้างช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วด้วยเผื่อเพื่อนๆก็หายางที่จะเปลี่ยนกันอยู่ ก็ดีนะครับอ่าไม่ลื่นน้ำนะไม่ลื่นสู้น้ำดิก็พูดง่ายคือดีกว่าอย่างเดิมแน่นอนนะเพื่อนๆโอเคต่อมาขึ้นมาข้างบนก็ชัดๆก็เป็นไฟท้ายสโมกตัวนี้ไปสับไปแลกหรือไปทำอะไรยังไงครับเนี่ยโอไปซับมาพันห้าครับพันห้านะครับโอ้สวยกลางคืนก็ไม่มืดสว่างใช่ไหมก็สว่างโอเคนะครับอ่ะต่อมาเบาเบาเบาไปซับมาพันห้า งานที่ไหนครับมาโนดครับของมาโนดเลยใช่ไหมครับอันนี้ใส่หมวกกับน็อกได้กี่ใบใส่ได้สองใบขอเปิดดูใต้เบาะได้ไหมเพื่อนเพื่อนอยากเห็นว่าโครงเป็นยังไงโอเคนะครับดูใต้อ๋อก็คือใส่หมวกได้เหมือนเดิมปกตินะครับเพื่อนเพื่อนอันนี้ไม่ได้ย่นโครงนะเนี่ยเท่าที่ดูไม่ได้ย่นโครงเลยก็คือเป็นแบบเดิมๆเลยปวดตุดนนะคือมันมันน่าจะเตี้ยกว่าเดิมอ่ะมันน่าจะเตี้ยกว่าเดิมอ่ะ อ oh, นะมันมันก็จะนิดนึงนะตึกตึงนิดนึงโอเคนะครับมาต่อชุดหลังชุดของเล่นเยอะๆเนี่ยแหละชัดๆก่อนเลยคือท่อท่อใบนี้งานของอาคาครับงานราคาอ๋อเป็นพร<า>ทู 2, ใช่ไหมครับตัวนี้ตัวนี้ได้มาราคาเท่าไหร่เอ่ยเก้าพันครับเก้าพันอันนี้เป็นคอไทยเทนะใช่อืมอเสียงเป็นไงบ้าง เสียงก็คือแบบไม่ดังมากไม่ดังมากเดี๋ยวมาดเาูเดี๋ยวมาฟังกันท้ายคลิปนะครับ๋ยวให้น้องสตาร์ทให้ฟังเอามาดูตรงบริเวณตรงฝาเครื่องฝาจานไฟตรงนี้นครับมีของเล่นอะไรบ้างเอ่ยก็ใส่ระบายครับใส่ระบายตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยพันเก้าครับคูอ่อ๋อคู่คู่หนึ่งพันเก้าโอเคว่าแยกกันนะครับออกมาชุดเดียวกันนะเออสองตัวนี้ระบายได้จริงไหมก็หรือว่ามันสวยงามเฉยอุดครับสวยงามไม่ใช่อ๋ออุดสวยงามนะแล้วข้างในก็ไล่เป็นน็อ นาคมหมดเลย<ช>นะครับก็วสวยนะดูโล่งๆแล้วมันสะอาดดีอ่ะ <laughs> ทุกจุดเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงไหนที่มีรูกูก็ใส่น็อตหมดเลย <laughs> <laughs> ต่อมาสวิงอาร์มตรงนี้สวิงอาร์มไปเอาไปเบลลิ่งมานะครับสับมาเลยครับงานสับเท่าไหร่ครับพันเจ็ดครับพันเโอ้สวยดีนะก็คือดูเอออยากรู้มากเลยเมันเบลลิ่งแบบเงี้ยดูแลยากไหมก็เวลา ung, ขี้ฟงขี้ฝุ่นเข้าเงี้ยเราเอาน้ําฉีดเอา น้ำฉีดน้ำฉีด๋อก็คือเอาน้ำฉีดเอาใช่ไหมครับอ่ะโอเคเหมือนเดิมนะครับตรงไหนมีรูเก่าก็ยัดมัตไปหมดเลยนะตัวนี้เป็นจุกอุดล้อครับพี่เรียกถูกอันเนี้ยลือเมื่อหลายคันนะจำไม่ได้อ่าตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยก็มันสี่ร้อยครับอืมอันนี้ลายมันคล้ายลายแม็กแม็กรถยนต์เลยนะสี่ร้อยนะครับอ่ะเพื่อนโอเคไปต่อนะครับอันนี้ก็ชุดปั๊มชุดปั๊มที่น้องบอกว่าต้นคลิปไป เออก็คือซื้อคู่มาเลยหน้าหลังพร้อมสายหมื่นแปดใช่ไหมหมื่นแปดห้าร้อย่นแปดห้าร้อยนะครับเออตัวจานตัวจานตัวจานนี้ไม่ใช่จานเดิมใช่ไหมครับไม่ใช่ครับอันนี้เป็นจานอันนี้คือแบบว่าจะแต่งจานแต่งมีก็หาแบบว่าให้เข้ากับข้างหน้าครับอืมก็คือให้มันดำๆเหมือนกันจานแต่งตัวนี้เท่าไหร่เลยสองพันครับสองพันแล้วประสิทธิภาพดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมคับหนุบหนุบหนุบกว่าเดิมใช่ไหมใช่อ๋อโอเคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆต่อมานะครับก็เป็นส่วนของอ่าบางคูนใช่นะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนแทรไหมคาร์บอนแท้ครับของ JR คาร์บอนครับอ๋อตัวนี้เท่าไหร่เออสามพันห้าครับสามพันห้าเออคือของน้องจูนเนี่ยไม่ได้ใส่แผ่นกันดิดเดิมใช่ไหมถอดออกไปเลยแล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวเดียวใช่นะครับแล้วก็มีส่วนของด้านบนอีกเป็นกันสั่นกันสั่นตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยน้องจูนห้าร้อยครับห้าร้อยเฮ้ยราคาไม่แพงเลยเนี่ยแล้วโอเคไหมโอเคครับ คือไม่สั่นเลยใช่ไหมใช่ปกตินี้สตาในท่านเออก็พือคือ X Max เนี่ยยังไงก็พือ้นแล้วพอได้ตัวนี้มาก็คือแข็งแรงขึ้นนะครับไหมอ่ะโอเคผมคิดว่าเพื่อนๆอยากรู้แหละรถคันนี้สเต็ปเครื่องเท่าไหร่76ครับ76ทํากับช่างที่ไหนเอ่ยช่างแมวนะครับมาถกอ๋อแล้ววิ่งไปไหนบ้างพอได้ไหมไนส่วนใหญ่นี่เอาไปขับบ้างไม่เหรือจะจอดซะส่วนใหญ่เอ่อ ่วนใหญ่นี้คันนี้ก็ใช้งานเยอะเหมือนกันอ๋อก็คือไม่ได้ไม่เน้นไม่เน้นซิ่งแต่ทําเครื่องมาให้มันเรียกว่ายังไงอ่ะพอดีมือตัวเองแล้วกันเพราะเราก็เหมือนจะขับรถหนักอยู่อ่อโอเคนะครับแล้วทาเครื่องเนี่ยมานานหรือยังได้สักพักหนึ่งครับอ๋อก็ทํามาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ก็ใช้ทุกวันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับใ่อโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้น้องจูเนี่ยสตาร์ทรถฟังเสียงเครื่องเสียงท่อนะครับแล้วก็เราค่อยปิดคลิปกันอ่าโอเคครับเชิญน้องจูครับ เสียงโหดมากเลยนะนี่คือสเตปรถใช้งานใช่ครับทำไมเสียงมันดุขนาดนี้วะเนี่ยอ้าโอเคครับก็ยังไงก็ต้องขอฝากคลิปนี้กับเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าคราวหน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวมาต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องจูนะครับผมลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคสวัสดีครับ